สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาโปรแกรมช่อง G88 นะครับ ด้วย Windows สิบเอ็ด นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ Windows สิบเอ็ด นะครับ เปิดให้ดูเลยว่าเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัววิทยุเรานะครับ เราก็เอาตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีสายโปรแกรมนี่ครับ สายโปรแกรมนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อโปรแกรมซื้อสายโปรแกรมมาจากทางเราเราจะมี driver ให้ด้วยนะครับ พอได้มาแล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อย แล้วก็มากด Setup ได้เลยครับ นี่นะครับ กด Setup ลงไปเลย Setup ก็ไม่นานมากนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ง่ายๆเนาะกดไปเลยครับ นี่ครับ ไม่รู้เร็วไปหรือเปล่า น่าจะไม่เร็วหรอกเนาะนี่นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอา ยู เอส บี เสียบเลยครับ เสียบ ยู เอส บี เลยปั๊บนี่ครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เราก็มาดูที่ My Computer นะครับ นี่นะครับ หรือว่า This พี ซี นะครับ แล้วก็มาที่ Manage ครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ มาที่ Device Manager นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Port นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือพอร์ตของเรานะครับ จะเป็นคอมสามคลิกขวาครับ Property ครับ แล้วก็มาที่ Port Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced ครับ Advanced แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ ให้เป็นคอมหนึ่งนะครับ จะได้ใช้งานง่ายๆนะครับ นี่ครับ คอมหนึ่งนะครับ กดโอเคครับผม รอสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งครับ นี่ครับ ตรงนี้คือเราพร้อมที่จะทำงานได้แล้วนะครับ นี่ครับคอมหนึ่งนะครับ นี่คอมหนึ่งนะครับ ก็ปิดตัวนี้ออกไปครับจำค่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัว G แปดแปด แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ต้องลงตัว T นะครับ ตัวเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับ G แปดแปด ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็อย่าลืมดูนี่ครับ ตัวไอคอนตัวนี้ตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับ Copy ครับ คลิกขวาอ่า Ctrl C ครับ พูดผิดนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็มาเปิด Setup ครับ นี่ครับ Setup นะครับ กด Yes ครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ออกไปนะครับ นี่ครับ กดมาปุ๊บ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ตัวนี้ก็พิมพ์อะไรก็ได้ครับ หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าไม่พิมพ์แล้วไม่ผ่านก็ให้พิมพ์อะไรลงไปก็ได้ครับผม นี่ครับ เรียบร้อย กด next next ไปเรื่อยๆครับ Setup เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็มาดูที่หน้าตาโปรแกรมนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวโปรแกรมนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เร็วไปนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวนี้เลยนะครับ เปิดเครื่องครับ นี่ครับ เปิดเครื่องแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนาะ นี่ครับ เสียบปึ๊บเข้าไปนะครับ เสียบไว้เรียบร้อยครับ กดโอเคครับ ก็มาที่ COM port นะครับ port select นะครับ ก็ขึ้น COM หนึ่งแล้วครับ โอเค แล้วก็มาที่ normal speed นะครับ นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ normal speed นะครับ ก็ตามนี้นะครับง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตอน read นะครับ ตอน read ก็กดตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ กดเลย รอสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ วิดีโอก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เห็นไหม นี่นะครับ ก็จะกระพริบแบบนี้ ก็จะ read มาแล้วครับ เรียบร้อย นี่ครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อยู่ที่คอมของท่านด้วยนะครับ จะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่คอมของท่านด้วยนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม อัปโหลด อัปโหลด ทีนี้พออ่านเสร็จแล้วเราก็มาดูตรง Memory นะครับ ตัว Memory ก่อนเลย มาที่ Memory ซี เอช นี้นะครับ กดมาแล้วก็จะมีเห็นช่องเห็นไหมครับ นี่นะครับ หนึ่งสี่ห้า สมมติว่าเราเจออีกช่องหนึ่ง หนึ่งสี่สี่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่ครับ ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่ง ตัวนี้เป็น Memory นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Text Text ก็คือตัวที่จะโชว์หน้าจอนะครับ เราพิมพ์อะไรก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นความถี่จะได้ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งสี่สี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยาก อยากเป็นเหมือนทำเสียงท้ายคีย์ครับ เหมือน MOTOROLA เราก็มา มาคลิกตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เปลี่ยนตามผมให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ System ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เรามาดูว่าวิธีการทำคือทำยังไงนะครับ เข้าไปที่ตัว เอ็ม ดี ซี ตัวนี้นะครับ เข้ามาที่ System ครับ แล้วก็ นี่นะครับ System นะครับ มาที่ General นะครับ ตรงนี้คือ on ไว้นะครับ ตรงนี้คือต้อง on นะครับ แล้วก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จบแล้ว แค่นี้ แล้วก็มาดู พี ที ที ไอ ดี ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น enable นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ enable นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็ เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โปรแกรมช่องเอาง่ายๆเนาะ จะได้ไม่ต้องทำตามกันยุ่งยากนะครับ ทีนี้เราเสร็จแล้วเราก็มา on ตรงนี้เรียบร้อย ตรงนี้มาเช็คอีกรอบนะครับ ว่าตรงนี้เราเป็น เอ็ม ดี ซี ด้วยอย่างนี้นะครับ โค้ดเป็น เอ็ม ดี ซี เรียบร้อย นะครับ System หนึ่งก็แค่นี้เลยครับง่ายๆนะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็มา read กันเลยครับ กด read นะครับไอ้กดไว้นะครับ กดเขียนสับสนตลอดเลยนี่นะครับ กดปุ๊บ รอสักนิดนึงครับ กดโอเคครับผม ก็รอสักนิดหน่อยครับ ไม่ไม่นานมากแล้วก็จะวิทยุก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ กระพริบแบบนี้เลย นี่นะครับ กระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้ แล้วก็หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับโคนเห็นไหมครับ ก็จะค่อยๆไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเทสให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้จะเขียนข้อมูลเข้าไปนะครับ รอสักเล็กน้อยครับผม นี่ครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะโชว์หน้าจอก็ปกติครับ จอปกตินะครับ เข้า Memory Mode นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า นี่นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ กดเลยครับ นี่นะครับ รับได้แล้ว นี่นะครับ ก็จะแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ลองหนึ่งสี่สี่ที่เราตั้งไว้นะครับ ลองหนึ่งสี่สี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งสี่สี่นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายๆครับ ใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะโปรแกรมช่อง G แปดแปด ทำเสียงท้ายคีย์แบบนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะสนใจตัวสายโปรแกรม ICOM G แปดแปด เราก็มีให้จำหน่ายนะครับ แล้วก็บอกวิธีการแบบนี้ได้เลย มีไฟล์ให้ครบ มี driver พร้อมการดูแลหลังการขายนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE BoboRadioShop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัว คิว อาร์ Code ไว้สแกนไว้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ